ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตบ้านนะครับ เป็นบ้าน โมเดิร์นชั้นเดียวสวยๆแล้วนะครับ ปรับราคาลดลงนะครับผม เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ พอดี หยุดการสร้างนะครับ เลยอยากส่งต่อนะครับ ขายต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ปรับราคาลดลงนะครับ เนื้อที่ดินก็หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ ถม ทำแนวรั้วขอบกำแพงเรียบร้อยอย่างดีนะครับ นี่ครับ ตาม สภาพพื้นบ้านนะครับ ก็ดูโล่งโปร่งนะครับ มองเห็นวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับผม ตัวบ้านนี้ก็อยู่ ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับผม อยู่หมู่บ้านกองยาวนะครับ หมู่บ้านเขาน้อยนะครับ นี่ครับ ตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับ แนวรั้วกำแพงกว้างอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เมตรนะครับ ส่วนแนวด้านข้าง ติดถนนสาธารณะด้านข้างนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรได้นะครับ นี่ครับ ในตัวบ้านก็จะมี พื้นที่นะครับ มีพื้นที่ที่ว่าทำ ตรงด้านนี้ก็คือเป็นที่จอดรถนะครับ ด้านหลังคือตัวระบบแท้งน้ำนะครับ นี่ครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราขอปรับราคาลงนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นสร้างได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รูปแบบแปลนบ้านมีเรียบร้อยนะครับ ใบอนุญาตทุกอย่างมีครบนะครับ สามารถดำเนินการสร้างต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ มองเห็นวิวภูเขาสวยๆ มีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ใกล้ตลาดนัดนะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตรนะครับ ตลาดนัดธรรมเสนนะครับ มีเซเว่นห้างร้านต่างๆนะครับ จับจ่ายซื้อของได้สบายนะครับผม เดี๋ยวเรา เข้าไปดูใน ตัวอาคารบ้านนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านชั้นเดียวสร้างใหม่นะครับ พอดีทาง เราปรับราคาลดลงนะครับ เลยมารีบ รีวิวให้ดูกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราบอกทิศทางแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ดินของเรานะครับ วิ่งจากถนนเส้นเลียบคลองชลประทานนะครับ ถนนกจสี่พันสี่นะครับ เข้ามาประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็จะมาถึงยังตัวบ้าน ของเรานะครับ ด้านภูเขาด้านนี้ก็คืออยู่ทางทิศตะวันตกนะครับผม นี่ครับ ส่วนหน้าบ้านของเราก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ มองเห็นวิวภูเขานะครับ ด้านทิศเหนือด้านนี้นะครับผม ส่วนด้านที่จะออกไปยังตลาดนัดธรรมเสนเซเว่นก็อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านของเราก็จะหันไปทางทิศใต้นะครับนี่ครับรูปแบบบ้านของเราก็จะเป็นโมเดิร์นสวยๆนะครับ รูปลักษณ์ทันสมัยดีนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับในตัวบ้านนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสักสามห้องนอนได้นะครับปรับเป็นสามห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำนะครับนี่ครับตัวห้องนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องนอน รูปทรงสวยงามนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียง ที่ โรงจอดรถนะครับผม นี่ครับ เป็นชุมชนหมู่บ้านนะครับเป็นชุมชนหมู่บ้านอยู่เรียบง่ายนะครับ ครับมีชาวบ้านก็ทำนาทำสวนทำไร่กันนะครับผม วันนี้เราปรับราคาลดลงนะครับเลยมาอัปเดตให้ ท่านที่ต้องการจะมีบ้านนะครับนี่ครับบรรยากาศโล่งโปร่งสวยมากครับนี่ครับตรงนี้คือหนึ่งห้องนะครับด้านนี้ก็จะเป็น บานกระจกติดตั้งกระจกใหญ่ๆแผ่นสวยๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกหนึ่งห้องนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำอยู่ระหว่าง สองห้องติดกันนะครับ ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยนะครับห้องน้ำตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่ติดตั้งเรื่องระบบชักโครกนะครับนี่ครับตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งห้องได้นะครับเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับเป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะครับ ครับมองเห็นเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับตอนนี้ก็ สภาพพื้นที่ก็ติดตั้งไว้ ได้ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ครับส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับขึ้นมาหน้าบ้านนะครับเป็นห้องโถงใหญ่ เราปูกระเบื้องพื้นด้านล่างเต็มพื้นที่แล้วนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ระเบียงข้างบ้านนะครับเราจะทำเป็นที่พักนั่งเล่นอะไรก็ได้นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศหน้าห้อง โถงของเราหน้าบ้านนะครับก็จะเห็นวิวภูเขาแล้วนะครับติดบานกระจกใหญ่ๆสวยๆนะครับนี่ครับ วิวทิวทัศน์บรรยากาศดีมากครับกับที่ดินตรงนี้ตำบลธรรมเสนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นห้องครัวก็ได้นะครับห้องครัวนะครับห้องครัวก็จะมี ประตูด้านข้างนะครับเราจะทำเป็นครัวในและครัวนอกก็ได้นะครับ มีประตูด้านข้างนะครับออกมาก็จะเห็นวิวภูเขานะครับที่ดินของเราตรงนี้นะครับล้อม เทคานรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพพื้นที่นะครับเทคานปรับนะครับเราก็จะมีขุดบ่อน้ำในแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับ จัดเตรียมเทพื้นรอบบ้านนะครับผม ครับบรรยากาศดีนะครับ วันนี้เรามาปรับราคาลดลงนะครับ เราอยากให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับสภาพพื้นที่นะครับก็จะมีน้ำรั่วบ้างนะครับ ตามสภาพนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาแล้วตัดสินใจแล้วคิดว่าจะทำต่อเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังบ้านของเรานะครับ ก็จะ มีเพื่อนบ้านนะครับ ชุมชนตรงนี้นะครับ เป็นชุมชนหมู่บ้านที่ทำกองยาวนะครับ นี่ครับมี น้องเอิร์ธสดชื่นนะครับ มารีวิวเรื่องทำ อุปกรณ์กองยาวทำซอนะครับ ที่บ้านหมู่บ้านเขาน้อยตรงนี้เลยนะครับ ผมเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมนะครับ นี่ครับเราก็เลยอัปเดตให้ดูนะครับ จากตรงนี้ก็เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งนะครับ ปูกระเบื้องไว้ได้ระบบสวยงามนะครับ นี่ครับตามสภาพพื้นที่นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับจะทำเป็นห้องนอนก็ได้อีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่แล้วมอง หรือเราจะทำเป็นห้อง รับประทานอาหารนะครับ ห้องครัวอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็ได้นะครับ เราจะเห็นวิวภูเขาข้างบ้านของเราสวยงามมากครับนี่ครับ มองเห็นวิวภูเขานะครับ ด้านทิศตะวันตกก็จะยามเย็นก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับผมมีแปลงบ่อน้ำนะครับ เตรียมที่จะทำเป็นบ่อบัวนะครับ โครงสร้างสภาพแบบนี้นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ เทคานเลาะเทคานรั้วไว้แล้วนะครับ ก็คิดดูคำนวณดูนะครับว่าพื้นที่ประมาณนี้ตกไร่ละเท่าไหร่นะครับ เทคานพื้น ขึ้นโครงก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งราคาเลยนะครับ จากราคาตรงนี้จาก สองล้านแปดแสนนะครับ เราขอปรับราคาลดลงเหลือที่นะครับ สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ท่านใดนะครับ ท่านใดสนใจ ก็โทรมาสอบถามนะครับ เข้ามาดูกันได้นะครับผม มาดูสภาพ งานก่อสร้างว่าได้ระดับไหนนะครับ นี่ครับ คิดกันง่ายๆเลยนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ เราทำแนวรั้วขอบกำแพงนะครับ ถมปรับพื้นที่นะครับ ตกเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ลองคำนวณดูนะครับผม โครงสร้างอย่างนี้นะครับ ก็ทำอยู่หลาย หลายบาทพอสมควรนะครับ ตอกมีลงกุ้งลงเข็มอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ โครงสร้างบ้านนะครับ สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาหาเราได้นะครับ เราก็ ยินดีที่จะพาเข้ามาชมนะครับ หรือจะเข้ามา ตาม จี พี เอส ที่เรา ลงไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้ามาเซอร์เวย์ดูก่อนนะครับ พื้นที่ที่เราเห็นถมสูงๆตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรา จะอธิบายให้ฟังครับ ถมสูงๆตรงด้านนั้นคือเป็นที่พักก๊าซนะครับ เป็นที่พักก๊าซ เป็นจุดพักก๊าซนะครับ เดี๋ยวท่านใด สงสัยนะครับ ก็ เลยแจ้งไว้ก่อนนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ เทเทคานแนวรั้วกำแพงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแบบบ้านให้ดูด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่ ศูนย์แปดแปด เลยนะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ นี่ครับ ที่ดินตำบลธรรมเสนนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีๆนะครับ ปรับราคาลดลงเราเลยรีบมาแจ้งนะครับ อัปเดตให้ ดูนะครับผม นี่ครับ มีเพื่อนบ้านชุมชนไม่แออัดนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ